สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในในนิคุงครับ ไอ้พลอยมันหายตัวไปแล้วครับกิ๊กกระโดดสั้นเอากิ๊กกระโดดสั้นคืออะไรวะ เฮ้ย
ยังไม่ตาย
ก็มาสานมาสานต่อความเดิมจากตอนที่แล้วดีกว่านะ โอ้ยเขียนสติ๊กกี้ <laughs> มานะปอน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
นำเลย นำเลย นี่มาก่อนนี่มันเล่นมาก่อนแล้ว นี่คือด่านยี่สิบเอ็ดนะเป็นด่านอะไรเนี่ยเอ้ยปอน
โอ้เราเดี๋ยวเร็ว
โอ้โอเคดีมาก
Nope. Hello there. Nope.
ปอน
ยับ
ปอนปอน มันเด้งถึงแล้วปอนเพื่อน
เพราะว่าได้ถือ
ไม่ถึงมันเด้งไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยจุดมันต่ำกว่า จุดยุทธศาสตร์มันต่ำกว่าเยอะ อ๋อ อืม
โอ้โหทำไมกดกดกด spacebar ไม่ติดเลยวะ
เดี๋ยวอาจารย์ ไอ้ไปเรื่อยเลี้ยวไปบอกไปครับมันมีแต่กระโดดกระโดด
โอเคโอเคโอเค
เออไอ้บอลเราจะหลุมอ่ะ เพื่อน
นะ
เราจะหลุม
โซ่
ไอ้ยิกกี้ไปลงหลุมไปดีกว่า อุ้ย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 ปอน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 ปักกะโห ปักกะโห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามต่อไปเราขอโชว์บ้างได้ไหมเราขอโชว์แบบโชว์แบบ
ว่าเราต้องเหยียบหัวมัน ได้เลย
เฮ้ย
ชูไทม์
เราโอ้โห
อ้าว
ตากาโว
อ้าว อ้าว easy ป่ะน้อง
Oh my God!
มันด่านที่สอง
มีอาจจะมีแม็กเซน
ดูอะไร มีแต่ใบบัว ใบบัวน้อย อือแหลกๆเลยปอนอีกตกน้ำทีเราแหลกเลย มา กูถูก ปอนด่านสุดท้ายเราให้เองเต็มฟอร์มเลยดีไหมหรือว่าไงหรือว่าเอาเจ้าด่านนี้
ได้ได้
ท่านผู้นำ ติดกำไอ้จ้าติดกำแพง
มันกระโดดได้ด้วย
ไปเลยครับท่านปอนครับ
นี่ เชี่ยโคตรโหด
เออนำไปเลย นำไปเลย อยู่มาก
ต้องไปไปตรงนี้ใช่ไหม
แล้วแต่เลย ไปไปเลย
โอเคแล้วก็
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาใช่ไหมนู่นนู่นนู่นฟักทองเอ้ย
ขึ้นมาค่ะ
ขึ้นหลังคา เอ้ยปอนด้านล่างมันมีเขตด้วยลงไปเหยียบ
ถ้าไม่มีแม็กเซน
ลงไปเหยียบได้อะ
Five minutes later.
รั้วใช่ไหมอ๋อเนี่ย ลงไปดิ ลงไป ลงไปเลย ที่นี่มัน เอ้ยปอนปอนต้องน้ำนี่หว่าดิไปมา
น้ำมีน้ำมีน้ำ
อ้าว
ระวังแม่ง
ไปลงน้ำ
น้ำตายอยู่ที่อะไร
ไปเลย <laughs> เออว่ะ ไปแบบไวๆ
ไหนโชว์หน่อยไหนโชว์หน่อยดิ
เออ ตัวอะไรอะ
โชว์แบบโชว์โชว์เหนือโชว์เหนือโชว์เทพ
ตัวเหนือเราเราเราถึงแล้วอะ ตัวไม่ต้องนานขนาดนี้เลยเหรอเออพูดได้
ไปแล้วนี่
เอาเหรอเราไม่ได้ยิน บอลรองเท้าวิ่งไวเอ้ยรองเท้าวิ่งบนน้ำน้ำแข็ง
ไม่พูดไว้
เอ็งเอ็งก็วิ่งกดกระโดดแล้วกดกระโดดกดไวเลย สนุกสนุกสนุก
ไอ้ท่านศิลปะศิลปะ
นี่คือด่าน เกาะเกาะเอ้ย เกาะรักหวานแหววตีแม่งเลยเฮียโชว์เทพหน่อยดีกว่า
ได้ปะ
เออ กระโดดไปตรงนู้น เอากระโดดแล้วก็กระโดดขึ้นต้นไม้มาต้นนี้ เดี๋ยวมาตรงนะโอเค กระโดด กระโดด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 แล้วก็กระโดด โอเค แล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลงหัวใจไปเลยจ้า ไป
อุ้ยโคตรเป๊ะ
แล้วก็กด enter เลยง่ายง่ายจะตายทำไมรู้สึกว่าเหมือนเอ็งพิมพ์ใหม่ มา เออโอเคซากุระ
ซากุระ
ซากุระ นี่ก่อน พลังพระเจ้า เอ้ยโอ้ยอ๋อแล้วกูตกน้ำไม่เป็นไรอ่ะ ปิดปิดแล้วกัน
อุ้ย
โอเค โอเคแล้วก็เด้งไปทางนู้นใช่ไหมเอ้ยมีขึ้นตรงนี้ได้อีก โอเคอ่ะแล้วก็นะหนึ่งสองสาม เด้งดึง กดชุบเอ้ยเราเกือบลงไปแล้ว เออแล้วก็เด้งมา ขึ้นมาแล้วกดปุ่มลงไปเลยเอ้ยอย่าคลิกซ้ายดิ
เออ
ขึ้นข้าง โอเคแล้วก็เด้งเหรอ ถึงด้วย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ easy ว่ะ easy ว่ะ
เราลองก่อนแป๊บนึงนะ
ขึ้นขึ้น เอาเชียร์ขึ้นปีนหลอดไฟปีนหลอดไฟหลอดไฟนี่มันไฮเทคมากเหยียบแล้วไม่แตก เฮ้ย บ้านลม
ฮัลโหล
อ้าว ตกใจหมด นึกว่าไม่ได้แล้วจริง โอเค บอลตรงนี้บอล ขึ้นไต่ไต่มาเลย เอ่มเอาก็กระโดดไปฝั่งนู้นเนี่ย มึงจะตายเอาตายเอาเนี่ยด่านเนี่ยจริง โอเค ดับอีกแล้วอ่ะ จอมันดับอีกแล้ว จอมันดับอีกแล้ว เอาดิเอาดิกูเสียงดวงอ่ะไปผ่านเฉย โอ้
ดอกเปอร์ อันนึงเดี๋ยวขอไปเอาจานมาเดี๋ยวขอไปเอาจานมาใส่ตรงนี้นะ
แต่กูปิดดูปิดดู ไว้อาอยู่ อ้าว อาตก ไอ้คุณเล่นไม่จบตามสัปดาห์นี้กูจะไม่กินข้าวจะให้มัน ทำให้เราหิว หลอกร้อนให้เราหิวข้าว แล้วก็เราก็จะ มีพลังให้ไปกินข้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ เห็นไหมเราแล้วปกติ กูได้กินแค่คำเดียว มาดีมาก เอ้า เอ๊ะ ท่อระบายน้ำ อ่า เออ อู้ โอ้ย มันยังมืดเยี่ยๆเลยมองอะไรไม่ค่อยจะเห็น กิฟ กูไปด้านบน โอเค อุ้ย ไปไปไปรีบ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 เดี๋ยวข้าว โอเค รีบไปดีกว่า รีบจบเกมรีบกินข้าว เย้ ย นี่แหละได้แน่นอนโอเค ข้าว ข้าว กินข้าวจ้ะกินข้าว วันเราถึงแล้วนะเราไปต่อเลยนะ ลงน้ำแล้วนะเพื่อน เราจะไปแล้ว แต่ที่สามสิบนะ อ่ะ แต่ที่สามสิบ ไป ต่อ มันมันวิ่งมาราธอนเหรอจริง โอเค กระโดด ไป อุ้ยเลยไปไปป้า บอล
อ่ะ
ว้าหยอกหยอกหยอก ไปไงต่อทีนี้ โอเคเสร็จละ โอ้
เราไปตรงแล้วเราจะไปตรงไหนต่อนี่ แล้วเราไปไปตรงไหนต่อ
อร่อยว่ะ หน้า บอลนี่ บอล ไปมา เดินมาเออแล้วก็บินไป นี่มาถึงนี่พอมาถึงนี่พอ ต้องมันต้องบินลงไปด้วยตอนหันหันขึ้นหน่อย เอ้ยไม่ต้อง thank you for playing วันพีชวันพีช ผมทราบวันพีชเพื่อนเอ้ยเรามีของติดตัวมาด้วยนะ นี่ มันต้องดีแน่ๆเลยว่ะปอมันต้องอันดีๆแน่นอนดีแน่นอน
ที่ที่ที่รู้ๆไม่ใช่อะไรหรอก จี เอ็ม มาเป็นแอคเราพวกกูเนี่ย
อ๋อนี่นี่ของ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 ที่พวกเราต้องใช้ในการประกอบพิธี ใช้ใช้ในการประกอบพิธีเว้ย
เรามีเรามีอยู่แล้ว
ต้องมีอยู่แล้วอ้าวไปตรงหัวยอดไปตรงยอดไปตรงยอดยอดของเองไป สองสาม ออกมาแล้ว
ศิลปะพวกเราจะไม่ผิดหวังแน่นอน ผม
อ้าว
มาดูว่าทีความใครจะเหลือก่อน
โอ้กินลูก ระเบิด ถ้าฉันโอ้โหระเบิดจริง อ้าวชิบหายละ นี่เราจุดอันนี้เองดูหนึ่ง บอลออกเอาเร็วเร็วซื้อฟัง
ต้องมาค่ะ กูตาย โอ้เออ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 
รู้สึกมีความสุข
มันไม่มันไม่ทำลายแบบเลยเราจริงมันอยู่สูงเกิน
เออ จ้ะ เอ็งเห็นไหม
โอ้
โอ้โอ้กูต้องแหลกแล้วแหละจริงโอ้โอ้ โอ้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 เรากระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกียมันเป็นอะไรครับกูไม่ว่า
เอา
เอาไอ้นั่นออก
เป้ง ไอ้เหี้ยเป้งเฉย